ทีนี้มาดูในส่วนของการแข่งขันหน่อยครับ ตั้งแต่รอบ sprint
อืม
เปโดรคอสตาขึ้นนำได้
ใช่
มีโอกาสชนะด้วย
แต่สุดท้าย
ล้ม
เหมือนเดิม
ครับล้มในรอบ sprint เนี่ยช่วง4รอบสุดท้าย
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นเปโก้มานาย่าชนะไป
โอ้โหแล้วจังหวะ sprint race จังหวะบี้ระหว่างมาเกสกับ บาสเตียนินี่โอ้โห
มัน
แบบ กระแทกอืม จะแทกกันแบบเบียดกันแบบมันมาก
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
ช่วงประมาณ3รอบสุดท้ายนะครับแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งของเปโดรคอสตาก็คือมาล้มในรอบการแข่งขันจริงรอบเมนกลางปีรอบที่2เอง
อ่าฮะ ใช่ ซึ่งน่าเสียดาย
ใช่ครับ
แล้วเราเห็น เจ้าตัวเลยว่าเจ้าตัวก็หงุดหงิดแบบไม่ได้ดั่งใจแบบสุดๆเลย
ทีนี้มาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบเมนกลางปีหน่อยครับ MotoGP
ครับผม
นี่คือเหตุการณ์ระหว่างอเล็กมาเกสกับโจอันเมียในรอบแรก
อ่าฮะ
จังหวะเปิดโค้งออกมานะครับ
อืม
ตัวของอเล็กมาเกสนั้นพลาดครับ
อ่าฮะ
พลาดแล้วก็เข้าโค้งไปปุ๊บเนี่ย เสียหลักครับไปชนเข้ากับรถแข่งของโจอันเมียที่ท้ายครับแล้วล้อ มันหนีบเข้าไปอ่ะ
ล้อมันหนีบเข้าไปเลย
รถเขามีความผูกพันกันมาในชาติปางก่อน
<laughs>
นะครับ
อ่าฮะ
สลัดกันไม่หลุดนะครับสุดท้ายโจอันเมียก็ไม่จบอเล็กมาเกสก็ไม่จบนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็มีบทลงโทษอเล็กมาเกสโดนลงโทษ long lap penalty ในสนามต่อไป
อือฮึ
ที่ฟิลิปไอซ์แลนด์
ครับผม
ในขณะที่โจอันเมียออกมาบอกว่าโอ้ยโหอเล็กนายหลายทีแล้วมันหลายทีแล้ว
อ่ะ
หลายทีแล้ว
ครับผม
ควรจะต้องมาขอโทษแต่ผมไม่รู้ว่าเขามีการขอโทษกันไหมนะแต่ว่าคือโจอันเมียบอกว่า แบบเนี้ยอเล็กต้องขอโทษเพราะว่าอเล็กมาเกสเนี่ยเหมือนแบบมีข้อผิดพลาดลักษณะนี้บ่อยครั้งมาก
อ่าฮะแต่
นะครับ
จะบอกว่าจังหวะนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเสียบเข้าไปได้แบบ พอเหมาะพอเจาะขนาดนี้
โจอันเมียก็คงงงเอ๊ะใครเอาอะไรมาขัดล้อหลังวะ
<laughs>
เนี่ยครับก็เลยไปต่อไม่ได้
อ่าฮะ
แล้วก็ ต้อง retire ทั้งคู่ครับในรอบแรกเลยนะครับขณะที่อเล็กมาเกสบอกเขาไม่เห็นด้วยกับบทลงโทษ
อืม อ่ะ
เพราะคนอื่นก็เคยมาชนเขาแบบนี้ทำไมไม่โดนลงโทษบ้าง
อืม
นะฮะ
แม็ก
นั่นก็เป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆของคู่นี้แต่ว่ามันไม่มีผลต่อการแข่งขันเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ข้างหลัง
ครับผม